อยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ความคิดเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปผมจะมาตอบนะครับผมขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ คนติดตาม 30,000 คน สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็มาพบกับผมมาร์คไทบ้านนะครับที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะมาขอขอบคุณ ทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ คนติดตาม 30,000 คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมผมนะครับผม สำหรับการทำคลิปบ้านนอกบ้านนาแบบชีวิตบ้านๆของผมก็มีคนติดตามขนาดนี้ได้ ผมก็เกินความตั้งใจของผมไว้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมก็จะทำคลิปวิดีโอ ลงช่อง YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ฝากทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจึงจะมา เปิดให้ทุกท่านได้สอบถามผมนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่สอบถามคอมเมนต์เข้ามา แล้วผมตอบไม่ทั่วถึงนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา เขาเรียกว่า Q&A นะครับ ก็คือถามมาต่อไปนะครับ ท่านใดที่ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ความคิดเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปผมจะมาตอบนะครับ ผมจะตอบให้ทุกคำถามที่ผมสามารถตอบได้นะครับผม อยากรู้อะไรก็อย่าลืมถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ คอมเมนต์มาเลยครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ ผู้ติดตาม 30,000 คนนะครับผม แล้วก็ยอดวิวก็ เป็นแสนหลายคลิปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณจากใจนะครับผมมาร์คไทบ้านครับจะพัฒนา ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนาวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับนกเขาใหญ่ ไก่ต่อ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับบ้านนอกบ้านนาการหาอยู่หากินนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ Q&A ครับอยากรู้อะไร คอมเมนต์ถามมาครับตอบได้ผมตอบให้ครับคลิปวิดีโอหน้าครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับผม